สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกแพงพวยฝรั่ง สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะด้วยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW นะ เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 35 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะ เส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออก ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง แล้วก็พับไปฝั่งด้านขวามือ พับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็กดลงไปนิดนึง จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ รีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ก็จะทับด้วยเส้นที่4แบบนี้นะคะ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่4นะ เราก็จะจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อนแบบนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ข้ามมา1เส้นนะคะ นี่นะ ตรงฐานของเส้นที่4นี่นะคะ ข้ามมาแบบนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นยาวเส้นนี้ จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างแบบนี้นะ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่นะ นี่นะคะ เพื่อให้ริบบิ้นออกมาตรงฝั่งด้านขวามือนะ ได้แบบนี้นะคะ นี่นะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะ นี่นะคะ จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างแบบนี้ ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานหลังเส้นถัดมานะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ จับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง นี่นะ จะได้แบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ นี่นะ ของลีจะตัดให้รับกับกลีบด้านบนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกแพงพวยฝรั่ง สวยๆ น่ารักน่ารักง่ายๆ อีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ